ราศีลัคนาราศีธนูนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะถือว่าในช่วงนี้ครับเป็นช่วงของการใส่ใจคนอื่นนะฮะมากจนเกินไปนะอาจจะต้องกลับมาใส่ใจตัวเองมากนะฮะ ในมุมของภาพรวมในขณะนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับจังหวะตอนนี้เนี่ยอารมณ์แบบว่ามีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณก็ส่วนหนึ่งแต่ตัวคุณเองนั้นนะฮะก็เป็นคนที่จะต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันแต่นะมีแต่เยอะนะครับต้องพึงระวังไว้ช่วยต้องช่วยแบบพอประมาณนะฮะไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีมุมของการที่เอากระดูกมาแขวนคอตัวเองได้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้นิดนึงครับผมตามนี้นะครับแต่คราวนี้นะฮะในภาพรวมแล้วนะฮะ ตัวแทนเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลเช่นอาจารย์ต้องการขอความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างนะฮะมีคนพร้อมที่จะ support หรือเกื้อกูลคุณหรือเปล่านะครับณขณะนี้คำตอบแบบการันตีเลยนะฮะว่ามีคนพร้อมที่จะอะไร support และเกื้อกูลคุณในช่วงปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรขอให้เอ่ยปากเท่านั้นนะมีคนพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณในช่วงปัจจุบันนี้นะครับหรือบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวบุคคลอย่างเดียวอาจจะแปลว่าสถานการณ์แบบอัศจรรย์นะมีอะไรแบบว่านะ แบบงงๆไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ แต่มันทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับอาจารย์ขอการันตีครับคราวนี้ฮะถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานครับดาวการงานเนี่ยของท่านเนี่ยนะครับภาษาโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าดาวกัมมะนะกัมมะแปลว่าการงานครับไอ้ดาวการงานณขณะเนี้ยกัมมะเนี่ยอยู่ในภพลาภะครับลาภะแปลตรงตัวก็แปลว่าอะไรโชคลาภและมีตำแหน่งของภพสุภะสุภะแปลความสุขหรือความเจริญก้าวหน้าโคจรอยู่ในภพการงานอีกนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าใครที่รอคอยข่าวคราวเรื่องของการงานนะครับเช่นการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับนะก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ถ้ามาอยู่ในวงรอบที่คุณจะต้องขึ้นหรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับใครก็มาเลื่อยขาเก้าอี้คุณไม่ได้นะฉุดคุณไม่อยู่นะฮะในช่วงปัจจุบันนี้นะครับถือว่าดีไหมดีนะฮะแต่ นะคนอิจฉามันก็เยอะนะครับเพราะไอ้ดาวการงานเนี่ยนะครับไปจ๊ะเอ๋นะฮะกับดาวอะไรคู่ศัตรูด้วยเช่นเดียวกันนะครับศัตรูจุดนี้อาจจะแปลว่าเรื่องของเนื้องานก็ได้นะอาจจะมีปัญหาบ้างแต่คุณเอาอยู่แหละนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะฮะ เรื่องของอะไรบริวารนะครับดาวเกี่ยวกับบริวารณขณะนี้ครับมาเป็นตำแหน่งคู่ศัตรูกับคุณนะครับ บริวารเนี่ยเขาอาจจะไม่มาด่าคุณแบบแบบตรงๆหรอกนะ แต่เขาอาจจะด่าคุณนะ ด้านหลังเนี่ยแต่คุณไม่ได้ยิน